エレガンスが伝統を作る。エレガンスこそが人の世を楽園たらしめる。
ความ elegant คือสิ่งที่สร้างขนบธรรมเนียมขึ้นมา ความ elegant คือสิ่งที่ทำให้โลกนี้คือสวงสวรรค์
こんなこともあろうかと思わんでしょ普通。
ใครมันจะไปคิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้กัน
スマート、スマートエレガント。己こしゃくなロイド・フォージャー。
Smart ยิ่งนัก Smart and elegant หน่อยร้ายนักนะเจ้าลอยฟอร์เจอร์
あたしベッキー。あなたは？ガキっぽい子、世話役くらいにはしてあげてもいいかしらね。
ฉันชื่อเบกกี้ แล้วเธอล่ะ เด็กไร้เดียงสา เจ๊ช่วยดูแลหน่อยก็ได้อยู่นะ
あ、余裕、大人の余裕だわ。すごいわ。ガキっぽいだなんて間違っていたわ。あなた意外と大人なのね。ちょっと見直したわ。
ความชิลนี้ นี่มันความชิลแบบผู้ใหญ่ชัดๆสุดยอดเลย ที่บอกว่าเหมือนเด็กนี่เราน่าจะมองผิดไปแล้ว เธอนี่เป็นผู้ใหญ่เกินคาดเลยนะ คงต้องมองใหม่แล้วสิ
なんだあの女。はは、さては早くも俺の魅力に気づいて惚れたか。照れやがって。可愛いじゃん。
อะไรของยายนั่นน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มาถึงก็หลงเสน่ห์ของฉันแล้วสินะ ทำเป็นเขิน น่ารักดีนี่
調子乗んなよ動物が。ブスブスブス。
อย่ามาเหลิงนะอย่าขี้เรอย่าขี้เรอย่าขี้เร
奴らは泣くのが仕事だぜ、黄昏さん。それよりほら、頼まれたもの。願書に受験票、それと入試問。
การร้องไห้เนี่ยเป็นงานของเด็กเลยนะคุณสนธยา ที่สำคัญกว่านั้น นี่เป็นของที่สั่งไว้ใบสมัคร บัตรประจำตัวเข้าสอบและข้อสอบเข้า
ひどい。お兄、叶えてくれなきゃ学校行かないから。
勝手に代弁する。
โหดร้ายคนใจดำ ถ้าไม่ยอมหนูไม่ไปโรงเรียนแน่
อย่าตีความเอาเองตามใจชอบสิฟะ
もうよくぞここまでたどり着いたな、ロイドマン。だがこの私はそう簡単。
มาถึงตรงนี้จนได้นะลอยแมน อย่าคิดว่าจะจัดการกับฉันคนนี้ได้ง่ายๆนะ
โอ้โห นี่ก็ร่วงง่ายเกิน
こんにちは、あるいはこんばんは、エージェント黄昏。
สวัสดี หรือสายันสวัสดีล่ะ เอเจนต์สนธยา
なんだ先日のあの高額経費は。城レンタル代に王宮家具レンタル代、うちの予算なめてんのか。
ไอ้ค่าใช้จ่ายแพงเลี้ยวเมื่อวันก่อนมันคืออะไรกัน ค่าเช่าปราสาทแล้วก็ค่าเช่าเฟอร์นิเจอร์ นี่เอง หาเรื่องกับงบของเราอยู่หรือยังไง